อะไรอะไรอันโดดขึ้นมาทำไมคะเนี่ย หืม โอ้โอ้โอ้ <laughs> มันจะไปทำงานแล้ว มันจะไปทำงานแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยหืมดูสิคะ โดดขึ้นมาเอาหัวหม่งพุงมาเนี่ยเอานะ มันทำตาปิบๆอะไรคะเนี่ยมาเคลียร์เอกสาร นะคะ ไหนบอกสิ บอกสิมีอะไร ไหนบอกสิมีอะไรเนี่ย ทำหน้าแบบ อ้อนอะอ้อนไม่รู้อ้อนอะไรเจ้าอะไรคะ หืมเอาอะไร เอาอะไรคะ อ้อน ทำความเคารพครับ ขอโทษมาม่า ที่วันก่อนหยอกม้าแรงไป ตะปบขามะ ไปทีนึง ขอโทษเหรอ ม้าไม่โกรธหนูหรอกให้อภัยครับให้อภัย ปกติจะทำแบบนี้ที่ท้อง แต่ก็จะทำกับพ่อเขาบ่อยๆแต่เนี้ย แม่เขาเนี่ยไม่ค่อยทำหรอกมาม่าเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย ใครรู้บ้างเนี่ยคืออะไร ก็ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรครับ อ้อนเหรอเอานมเหรอนมไม่มีมีแต่กาแฟเนี่ยเอาไหม เป็นไรอ่ะหืม ม้าก็รักหนูเหมือนเดิมแหละไม่โกรธหรอก เดี๋ยวมาจะไปทำงานแล้วนะ อืม <laughs> โอ้ย ไหนหอมแก้มยังหอมแก้ม อุ๊บโอ้ยโอเคโอเค <laughs> รู้เรื่อง รู้ดีรู้ลึก รู้มาก <laughs> อ่อนอ่อน อึ๊บ อ่า โอเคเดี๋ยวอุ้มแป๊บหนึ่งก็ได้ อุ้มแป๊บหนึ่งก็ได้อ่ะมาอุ้มแป๊บหนึ่งก็ได้นะ อุ้มแป๊บหนึ่งก็ได้อ่ะอุ้มแป๊บหนึ่งก็ได้นะ กระดิกหางปึ๊ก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 อารมณ์ดี อารมณ์ดีเหรอ หึ มาทำงานแล้วลูกไป นอนบนเตียงนะ นอนบนเตียงนะ ไป นู่นเตียงนุ่มๆ นู่นนู่นนู่นเตียงนุ่มๆไปเลย ไป ไปเลยนอนบนเตียงนุ่มๆครับ อะไรเนี่ย อ่ะ ไปทำงานไปทำงาน